ไม่ได้อ่ะ
บำรุงทุกวันเพื่อผิวกายเนียนใสสม่ำเสมอเหมือนกับ
แค่นี้เนี่ยมันก็เดินเล่นไหมล่ะ เออแล้วจะจะไปบังกล้อง
ชนะขาดลอย ผิวดูกระจ่างใสทั่วเรือนร่างด้วยวาสลีนทุกวัน
เนสเล่ขอขอบคุณ ที่ให้เราร่วมเตรียมพร้อมเพื่ออนาคตที่ดีของเขา ให้เราช่วยสอนเด็กๆให้ตระหนักว่า
สู้สู้
การมีน้ำใจยิ่งใหญ่กว่าชัยชนะ
สู้สู้
ให้เรา
คุณ
มันงง
เป็นโรคจิต
ร่วมมอบความชุ่มชื่น
ขนาดนี้คุณสมเกียรติ
ในวันแห่งความภาคภูมิใจ
กระทำการสิ่งใดก็ไม่รู้
ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของเคล็ดลับความอร่อยที่ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น
น่ารำคาญที่สุด ทำอะไรก็ต้องถ่าย
ให้เราช่วยเติมเต็มช่วงเวลาดีๆให้พิเศษยิ่งขึ้น
จริงไหมขนุน
ขอบคุณที่ให้เนสเล่ร่วมดูแลครอบครัวไทย
สู้สู้
ที่มีความสุขทั้งกายและใจ
สู้เขา
ทุกๆวัน
สมเกียรติ
จนมือสั่นไม่ออกซึ่งสั่นสีช่วยได้ใช้ครีมบำรุงผมสั่นสีให้ผมนุ่มลื่นเงา
โอเค
โอเค
ให้ผมนุ่มลื่นเงากับ